<laughs> มาถึงก็หัวเราะ โอเค กลับมาใน Baby Yellow นะฮะ มาเริ่มตรงนี้ หยิบกุญแจก่อน เหมือนเป็นแม่เหล็กใช่ไหมเมื่อกี้ พอเจ้าหนูกินไปแล้วปุ๊บ ดูดทุกอย่างที่เป็นเหล็กมา แล้วก็มาเปิดประตู มาด้วยกันเลย มา เดี๋ยวเหงา อ่า มาในห้องนี้ นั่งตรงนี้นะ อย่าไปไหนนะ มีอันนี้วาล์วที่บิด บิดตรงไหนล่ะ เหมือนต้องใช้ที่จับ ที่จับ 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 เอ้า เข้าไปทำไมล่ะ เตาอบ อ๋อ <laughs> คืออยู่บ้านนู้นเนี่ยเป็นไมโครเวฟใช่ไหมเอ้ย เตาอบเหมือนกัน เตาอบเหมือนกันแต่ว่าคนละแบบ อันนี้น่าจะโบราณกว่า อือฮึ โอ้โห ชอบ ชอบ อ๋อ นี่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  อ๋อ เป็นท่อ น่าจะเข้าไปในห้องนู้นหรือเปล่า เหล็กต่างๆที่ดูดมาเนี่ยคือไหลมาทางอันนี้ใช่ไหม เมื่อกี้อันนี้ไหลมาตรงนี้หรือเปล่า เดี๋ยวลองดูก่อน นั่งแป๊บนึงนะ อย่าร้องสิ เดี๋ยวขนมให้กิน อ่ะ แม่เหล็กมาปุ๊บ หยิบน้อง นี่ไง ดูดมาอีก มีกุญแจไหม กุญแจ <laughs> จะเก็บกุญแจ เออ เอา เอากุญแจอยู่ข้างใน เอา เอาได้เฉย เอาฟุก คือต้องให้กินแม่เหล็กเข้าไปก่อน แล้วก็เข้าไปข้างใน อ่ะ กุญแจมา เปิดประตู มานี่ มาด้วยกัน ว่าไง หุ่นยนต์ เจ้านิว เอ๊ะ แล้วแมวล่ะ แมวหายไปไหน นั่งก่อนไหม นั่งแป๊บหนึ่งนะ คือก็ อ่า คือมันมีของให้เล่นอ่ะ ก็ขอลองหน่อยแล้วกันนะ โอ้โห ตัวกลายเป็นทองคำเลย เสียบปลั๊กเข้าไป ไฟติดไหม อันนี้สวิตช์ อ่ะ เสียบปลั๊กใหม่ อ๋อ นี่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  อ๋อ อยู่ข้างบน ไม่เห็น เฮ้ย อยู่นิ่งๆสิ อยู่นิ่งๆสิ อ๋อ ต้องปิดให้ให้ตรงกันหรือเปล่า ต้องปิดให้ตรงประตูใช่ไหม อืม ได้ไหม โอเค แล้วไงต่อ แล้วไงต่อ คือเหมือนจะไม่มีอะไรนะ แมวก็เหมือนจะมาช่วยเรา เจ้าหนูก็ไม่ได้ซนนะฮะ ไม่ได้หลอน หุ่นยนต์ก็ช่วยเรา แล้วมันจะมีอะไรเกิดขึ้น ปีนขึ้นไปข้างบน ปีน อ่าฮะ เฮ้ย เสียงอะไร ไม่ขึ้นมาด้วยล่ะ มีสัญลักษณ์อยู่ โอ้ puzzle ค้นหารหัสประตู เป็นสัญลักษณ์สามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมวงกลม มันน่าจะมีคำใบ้ อะไร นี่ไง มีหนังสือเขียนด้วยฮะ ทดลองเจ้าหนู โอ้ อ๋อเทียนเทียนเทียน เทียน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  อ๋อเห็นแล้วคนคนป่า เห็นตัวการแล้ว <laughs> เทียนมันอยู่ที่หนังสือไหนหรือเปล่าใช่ไหม เดี๋ยวนะขึ้นไปดูแป๊บหนึ่ง อ๋อนี่ไม่เห็น อันนี้คืออันแรก เป็นธนู อันนี้ล่ะ อันนี้เป็นสี่เหลี่ยมมีขีด มานี่มานี่มานี่ยืมหน่อยยืมหน่อย อ่ะฮะตรงนี้หยุด ได้ไหม เอาอีกแล้ว ขยันปลามากอ่านี่ไง สามเหลี่ยม ลงไป สามเหลี่ยมหยุดรดน้ำก่อนได้ไหมเนี่ย ทำงานก่อน อือฮึ โอเค ข้างบนคือสามเหลี่ยม วงกลมสี่เหลี่ยม วงกลมสี่เหลี่ยม ลำดับเรียงยังไงเอ่ย โอ๊ยโอ้โห ไม่ไหวแล้วนะ ไม่ไหวแล้วนะอยู่นิ่งๆเป็นไหมฮะ ไม่ต้องมาชอบเลย ส้นเหลือเกิน เรียงยังไงอ๋อมันไม่ซ้ำกันอยู่แล้ว แล้วก็ธนูอ่ะฮะเรียบร้อย ประตูอ่ะผมยังไม่ได้ฟังเทปเลยเมื่อกี้ข้างนอก ข้างในด้วย ค่อยฟังแล้วกันเทปที่โอ้โหหน้ากาก ซิกเกอร์อัมบรอส อามิเทช เคว้งคว้างในห้วงลึกถูกจิตสับสนล้างผลาญ ร่วงจากบันไดส่วนอันนี้หายไป มีชามข้าวน้องหมาอยู่อ๋อเจ้าแมวดำ ชามข้าวแมว อ่ะฮะมา โอ้โห โอ้ยผักเลยเหรอ โกรธแค้นอะไรกันขนาดนั้นเจ้าหนู กลับขึ้นไปไม่ได้ใช่ไหมเนี่ยแล้วก็หายไปมานั่งตรงนี้อ๋อให้ถ่ายรูป ชอบถ่ายรูปก็ไม่บอก เอาละนะหนึ่ง สองไม่มีฟิล์มแป๊บหนึ่ง โอ้ห้องล้างรูป เครื่องฉายฟิล์ม ฟิล์มที่ยังไม่ได้ล้าง อ๋อนี่ไงรูปถ่าย ฟิล์มล้างกล้อง ใส่ฟิล์ม แล้วก็ โอ้มีสีด้วยข้างหลัง เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ รูปภาพในห้องเจ้าหนู ถ่ายเสร็จแล้ว แล้วก็ไปล้าง โอ้โห ดูน่ากลัวมาก ภาพที่มองจากเลนส์ไม่เหมือนกันฮะ ข้างหลังเป็นสีเมื่อกี้ แล้วก็มีรูปภาพด้วย เอาไปล้าง ตามมาทำไมเนี่ย อ่ะ ลงไปด้วยเลยไป โอ้ หยิบฟิล์มที่ล้างแล้วแล้วไปไหน หยิบฟิล์มที่ล้างแล้ว เอาไปตากใช่ไหม ห้องก็ปิด อ้าว ฟิล์มเปล่า เอ๊ะ แสดงว่าทำผิด เอาใหม่ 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 ใส่ฟิล์มในเครื่องฉายคือตรงไหนเนี่ย เครื่องฉาย นี่เหรอ อ๋อ จริงด้วย คืออันนี้ เครื่องฉายรูป อ๋อฮะ อันนี้คือฟิล์มเปล่า ใส่ฟิล์มในเครื่องฉายแล้ว แล้วยังไงต่อ อ่าฮะ อ๋อ กลายมาเป็นสี อ๋อ เข้าใจแล้ว ทุกอย่างที่ถ่ายมาตรงนี้ มันก็จะมาสู่โลกความจริงด้วย เข้าใจแล้ว เข้าใจแล้ว คือเราไม่ใช่จะถ่ายเจ้าหนู คือเราต้องถ่ายอันนี้ สวิตช์ เพราะสวิตช์มันเสียอยู่ แล้วก็เอาสวิตช์มา ปิดประตูหน่อย อ่ะฮะ แล้วก็เอามาใส่อันนี้ ใช่ไหม มันก็จะกลายเป็นประตูที่ เออ สวิตช์ที่ใช้งานได้ นี่ เปิดสวิตช์ มีอันนี้ลงมา อาจจะมีวิธีซ่อมแซมมันก็ได้ ถ่ายรูปไง ถ่ายรูป ถ่ายรูป อืม นี่ อ๋อ เป็นอันนี้ เป็นผลที่เอาไปทำน้ำยาฮะ อืม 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 อ่ะฮะ ทีนี้ต้นไม้ก็ เออ แล้วนิวอ่ะ นิวอยู่ไหน นิวมานี่หน่อย ฉีดไปเลย ฉีดไปเลย อ่ะฮะ ขอ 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 เอามานี่ เรียบร้อย แล้วก็เอาไปใส่ในถัง เหมือนเดิม เอา ไปเร็วจริงๆ เจ้าหนู เอาไปใส่ในถังได้อีกสูตรหนึ่ง นี่คือนั่งรอกินเลยใช่ไหม รู้สึกเหมือนจะชอบนะ รสชาติเป็นยังไง สีเขียว ได้มาอีกหนึ่ง อ่า สีเขียว ผสมกับอะไรอ่ะ สีเขียวกับสีแดงได้เป็นลูกตุ้มฮะ เขียวกับแดง อืม แล้วก็ผสมเข้าไป แล้วก็จะมาตรงนี้โอ้กลายเป็นสีฟ้า อ่าฮะอ่าฮะ รอกิน อย่างใจจดใจจ่อ เอาละอันต่อไปนะเจ้าหนู รสชาติเป็นยังไงไม่รู้แต่ว่าอันนี้เป็นลูกตุ้ม เอ๊ะ <laughs> อะไรเนี่ย เฮ้ยน่ารัก เดี๋ยวนะ อ๋อตัวโอ้โหตัวหนักมาก แป๊บหนึ่งดูดขึ้นไหมเฮ้ยอย่าเพิ่งหายสิโอ้ <laughs> ชอบชอบชอบอ่าไปทำอะไรนะติดตามนิวโอเคนิวว่าไงนิว อ่าเจ้าหนูไปด้วย อ่ะมานี่ โอ้ยหนักฮะเดินไม่ไปครับ ไปไหนนิว ดูหน้า <laughs> หน้าบวมเหมือนโดนผึ้งต่อยเหมือนแพ้อาหารอะแพ้กุ้งแพ้อะไรอย่างงี้ ไปไหนอะ เข้าไปในลิฟต์ กดไม่ได้ เฮ้ยประตูเปิด แง้มแง้มคืออะไรเนี่ยตรงนู้น อ๋ออยู่ตรงนี้มีสัญลักษณ์ ประตูเลยเปิด เดินไม่ไปฮะหนักมาก หัวโขกดังตึ้งเลยเมื่อกี้ <laughs> เอออ๋ออย่างนี้ <laughs> ผมชอบมากเลยน่ารัก เฮ้ยออกมาข้างนอกแล้วอุ้ย ไปไหนอะ คือต้องยิงปืนใหญ่ใช่ไหม อุ้ย ต้องปรับก่อนหรือเปล่า หรือว่ายังไงหยิบปืนใหญ่ใส่เข้าไป แล้วก็ยิง อ่ะฮะ ยิงให้โดนอันนี้ไหม อ๋อนี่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 อีกอันหนึ่ง มานี่นิว อุ๊ หยุดเลยนะเจ้าหนูเออเอา หยุดน้องไว้ หยุดก่อนหยุดหยุดหยุด หยุดน้องไว้ก่อนหยุดน้องไว้ก่อน เอ้ยวิ่งไม่หยุดเลย ทำยังไงเนี่ยทำยังไงอันนี้อะไร อาจจะต้องรอวาร์ปมาใช่ไหม ต้องรอวาร์ปมา ใกล้ๆเฮ้ยอันนี้นี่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 อ่ะได้แล้วโอเค หยุดยังไงหยุดยังไงเอาไปใส่ในปืนใหญ่ เฮ้ย แน่ใจเหรือนิว เอาแล้วนะหนึ่งสอง จุดแล้วเตรียมตัว <laughs> อันนี้นิวชอบ มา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 หยิบหน่อย สนดีนัก โอ้ข้างบนฮะ ดวงจันทร์หรือว่าดวงอาทิตย์ไม่รู้เป็นสีดำ น่าจะดวงจันทร์สวยนะ บรรยากาศดีมากข้างนอก อยู่แต่ข้างใน โกรธแล้ว โกรธจริงคราวนี้โอ้ ขอโทษเออ เจ้านิวช่วยไว้ ฟ้าผ่าลงมา อ้าวเราสลบ เราสลบไป โลกชนกันการมาถึงของพวกเขานั้นไม่อาจหลีกเลี่ยง ฉันต้องเริ่มเตรียมตัว จากคุณหมอนะฮะ ยังอยู่ข้างนอก มีพายุเข้ามา ท้องฟ้า เหมือนมีไฟ เป็นลำแสงปรากฏอยู่ นิวช่วยเราไว้เกิดอะไรขึ้น โลกชนกัน เอ่อแล้วน้ำยาสีม่วงล่ะยังไม่ได้ใส่เลยเอารออยู่นู้น อุ้ย อ๋อลิฟต์ เอาแล้วเจ้าหนู เจ้าหนูกลายเป็นร่างปีศาจแล้วฮะ อ้าวหาย หายไปไหน เอาอยู่นี้ เออ เออ เดี๋ยวก่อนนิวแป๊บนึง เดี๋ยวช่วยเองไม่เป็นไรรอแป๊บนึง เออหวัดดีหวัดดีโอ้นายรอดไปได้โชคดีมาก สีม่วงกับอะไรก็ไม่รู้ฮะมันปิดอยู่ ต้องเดาใช่ไหมสีม่วงกับ น้ำเงินแล้วกัน อันนี้ก็ห่วงแต่รดน้ำต้นไม้ ม่วงกับน้ำเงินกลายเป็นสีเหลือง เป็นไงเจ้าหนู ขอโทษนะเมื่อกี้ โอ้อย่าโกรธเลยอย่าโกรธเลย นั่งซะนั่งซะ อ่ะฮะสีเหลืองคืออะไร อ๋อเป็นปีศาจ สัญลักษณ์ปีศาจ ป้อนยาสุดท้ายให้น้องนิว อันนี้ถูกต้องไหมสีเหลืองเนี่ย เออ กลายเป็นปีศาจ ไฟติด เอาพังอีกแล้ว ฮะหาทางขึ้นไป ทางนี้เหรอ ถูกบล็อกอยู่ ใช่มันน่าจะเป็นตรงนี้ แล้วยังไงอ่ะหรือต้องใช้สูตรไหน นายรู้ไหมเนี่ยนิว คือน้องก็เป็นปีศาจอยู่แล้วอ๋อไฟติด โอ้ อย่างนี้นี่เอง อ๋อโอเคโอเค อ่ะเปิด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  นิวระวังนะ โอ๊ะ ไม่ยอมมาด้วยกัน อ้าวห้องห้องนอนเจ้าหนู อ่าประตูปิดอยากนอนเหรอ ของเล่นออกมา ไม่พอใจอะไรหรือเปล่า อะไรเกิดอะไรขึ้นทำไมเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน อ่ะตุ๊กตาคุณหมอเอาไป คอนมานี่ ฉุกเฉินนี่ไง ฉุกเฉินแล้วมานี่เลย จำได้แล้วอันนี้ เอาไว้ยับยั้งเวลาเขาโกรธ เวลาเขาโกรธต้องใช้อันนี้อื้อแล้วเขาก็จะหลับ โอ้ประตูเปิด อ่ะฮะแล้วก็ปิดสวิตช์ โอ้โหมีตรงนู้นด้วยฮะ ปิดอันนี้ อันนู้นอีกอันหนึ่ง อืม ใช่ไหม อ๋อตามลำดับ เพื่อหยุดการทำงาน ของไจโรสเฟีย โอเค อ้าวเจ้าหนู โอ้ยังไม่หายโกรธอีกเหรอ อืมพังเลยคราวนี้ เก็บกู้แกน หยิบมาก่อนไปหยิบมาก่อน โอ้หนักนะเนี่ย หยิบไม่ให้หยิบด้วย อย่าโอ้โหแกะออกมา เอาไปโยนทิ้งข้างนอกโอ้โหแล้วไปทางไหนล่ะคราวนี้ วิ่งแน่นอนวิ่งแน่นอน อ๋อ เออโอ้ย เอออะไรนิวค้ำประตูค้ำประตูเอาอันนี้นี่นี่ที่ล็อกที่ล็อก โอเคโอเคแล้วยังไง ทางนี้บันไดเหรอ ข้างบนข้างบน อ๋อบูสต์เพิ่มพลัง โอ้โหส่งตัวเราขึ้นไปข้างบนนี้ด้วย โอ้ยนิวขอบคุณมากเลยไม่มีนายนี่เราไม่รอดแน่ ไปทางไหนต่อ ไปทางไหนต่อตรงนี้ขึ้นมา ออกทางนี้เหรอ โอ้ เกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้ แต่เราต้องรีบไป ไปตรงนู้น อืม ลิฟต์ปิด หยิบมาก่อน หยิบ ไม่ปลอดภัยที่จะหยิบ ทำไมไม่ปลอดภัย ค้นหาชิ้นส่วน ที่หายไป ค้นหาชิ้นส่วนที่หายไป นี่ไง อ๋อต้องมีปลอก ต้องมีปลอกมาเก็บ แล้วตุ๊กตาคุณหมอฮะอยู่ตรงนี้ คุณหมอไม่น่าไว้ใจที่สุดเลย ปลอกอยู่ไหนปลอกอยู่ไหน ปลอกอ๋ออยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ เจ้าหนูไปไหนละ อ่าฮะ ปิดพลังงาน ยิ่งใหญ่อลังการมากภาคนี้ เรียบร้อยโอ้โห อย่าบอกนะว่าต้องสู้เข้ามาข้างในมอบให้นิวเอานิวนิวนิว นิว นิวแล้ว ข้างหลังมาแล้ว <laughs> ไปนอนแป๊บหนึ่ง มอบให้นิวแล้วเราวิ่งแล้ว ติดตามนิว ประตูปิด อ๋อไปทางนู้น โอ้ กิ้งมาได้อ่ะฮะ อ่ะฮะติดตามนิวต่อ โอ้ตุ๊กตา นิว นิวเป็นไร นิวหมดแรง นิวหมดแรงทำไงอะคราวนี้ ใส่แกน แกนอยู่นี่ ใส่ยังไง ตรงนู้นเหรอ ห้ามเจ้าหนูเข้ามาตรงนี้ เออ โอ้ โอ้ เอาแกนไปใส่เร็ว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 มันใหญ่เกินไปทำยังไงล่ะ มันใหญ่เกินไป อ่ะฮะอ๋ออันนี้ โอเค นิวขวางไว้ให้ฮะ ไม่ได้นิวนี่แย่เลยนะภาคนี้ โอ้โหตัวใหญ่ เจ้าหนูตัวใหญ่ขึ้น อืม เหมือนเป็นแกนพลังงานที่เก็บควบคุมพลังงานของเจ้าหนูเอาไว้อะ ไม่ให้มันเยอะเกินไปอ่านี่ไงยิงไปแล้ว โอ้ ไม่นะนิว นิว นิวหายไปแล้วนิวไม่สิ นิว ช่วยนิวไม่ได้เหรอ ช่วยนิวก่อน เกิดอะไรขึ้นเนี่ย เหมือนมันเก็บพลังงานเจ้าหนูเอาไว้นะฮะ เก็บไว้ในนี้อ้าวเก็บไม่อยู่แล้ว นิวตื่นขึ้นมาก่อน ใช้ปลุกนิวได้ไหม ไม่ได้ความอยากรู้ ความอยากรู้คือ เดี๋ยวนะนิวแป๊บนึง หยิบ เอาให้นิว ได้ไหม ไม่ได้ อ๋อเอาไปใส่ตรงนี้ ติดแกน ประตูอะไรตรงนี้ แสดงว่าภาคนี้ยังไม่จบฮะ เรื่องราวน่าจะยังมีอีก เขาบอกว่าห้ามเปิดนะตรงนี้ สัญลักษณ์ กลายเป็นสัญลักษณ์ และประตูก็เปิดออก โอ้ อ้าว เจ้าหนูมาอยู่ในนี้ เออ เออ โอ้ ยิ่งใหญ่อลังการมาก
No!
เอ้า
Why did you bring him here?
พาเขามาที่นี่ทำไม ไม่ได้พามา เขาตามมา เอง
What have you done?
เราทำอะไรลงไป ได้เจอคุณหมอแล้วครับ โอ้ มาสักที นี่ไม่ใช่จุดจบฮะ เราพาเขามาทำไม น่าจะหมายถึงอย่างนั้นนะ แต่เราไม่ได้พามาไง เราถูกวาร์ปมา แล้วเขาก็มาเอง โอเค เรื่องราวยังไม่จบฮะ แต่ว่ามี secret อยู่ในเกมที่เรายังไม่ได้ดูนะฮะ เดี๋ยวค่อยมาตามหาคลิปหน้าแล้วกันนะครับ เจอกันใหม่ฮะ